วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ นะครับมาดูหุ้นหลายตัว ผมว่า BANPU กับสผเนี่ยน่าจะ ใกล้ เรียกอะไรปรับฐานนะครับไม่อืมมันเนี่ยอย่าง BANPU เนี่ยนะครับในรายวัน ผมว่าสผยังมีโอกาสไปอยู่นะครับแต่ BANPU เนี่ยแต่สผ แท่งเทียนมันดูไม่ดีแต่อย่ามาดูแล้วกัน นี่นะครับจริงๆที่บอกตี trend line นะหลุดตรงนี้เมื่อไหร่คุณไม่อยู่นะตีอย่างเส้นๆอย่างนี้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับหลุดไปปุ๊บคุณขายแต่ไม่ได้บอกให้ short นะฮะมันคนละกรณีกันนะคือไอตอนอย่างเงี้ย จะ short ตอนไหนผมว่ามันจะต้องหลุด low นัยสำคัญจุดหนึ่งเช่น สิบสามจุดห้า อย่างเงี้ยน่าจะเริ่ม short แต่อย่างเงี้ยเราแค่ ขายของออกไป ถามว่า short ได้ไหมได้แต่มันเสี่ยงมากนะครับเวลาหุ้นเป็นขาขึ้นคุณไม่ควรมายุ่งกับมันนะ ก็คือน้ำเชี่ยวอ่ะไม่ต้องเอาเรือไปขวางนะครับไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยห้ามสวนทางเด็ดขาด จนกว่ามันจะปรับ ปรับฐานครั้งแรกครั้งครั้งที่สองเด้งครั้งที่สามลงมาอย่างนั้นน่ะโอกาส short อ่ะกินเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับดูใน week อ่าวันใน week เนี่ยก็ ผมคิดว่า ตอนแรกนะโอ้โหมันมาเร็วกว่าที่คิดนะตอนแรกคิดว่าใช้เวลาสักจากจากตรงนี้นะครับสักประมาณแปดแท่งเพราะว่าเห็นสังเกตไหมมันขึ้นแล้วมันย่อแต่ไอ้สี่แท่งเนี่ยมันไม่ย่อเลยนะครับมันขึ้นทีละนิดทีละนิดวันละเท่าไหร่อ่ะ เออสี่สิบตังค์สามสิบตังค์ไอ้ไม่ใช่ต่อ week นะ week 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 ละห้าสิบตังค์แล้วกันประมาณนี้ไม่ถึงดีนะ week ละสี่สิบตังค์สามสิบตังค์ แต่ดูทรงมันดีนะถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปผมว่ามันอาจจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยที่เราเห็นนะครับขึ้นย่อขึ้นย่ออย่างนี้ใช่ไหมครับสังเกตเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นยาวสองสามแท่งลงอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันมามาดีนะทรง ใน day เนี่ยผมว่ามันน่าจะใกล้มันจริงๆอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้งถ้าใครจะซื้อคิดให้ดูให้ดีนะครับ ผมว่า แต่ถ้าเราคนเล่น break break high ตรงนี้มันเป็น high ใหม่ของมันที่ สิบสี่จุดเก้า พรุ่งนี้อ่ะมันมันถ้ามันจะ break ไปได้มันจะต้องมาพร้อมข่าวดีนะครับ คือมันจะต้องมีข่าวดีตามมาแน่ๆไม่ต้องห่วง ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอะไรปันผลพิเศษ นะเห็นก็ก็แพร่มๆกันว่าเขาจะปันผล เยอะเป็นประวัติการ เขาไม่ปันหรอกมั้งพูด เขาถือหุ้นอยู่นิดเดียวจะปันไปทำไมให้คนอื่นนึกออกไหมครับผมผมว่ามันไม่ค่อย make sense นะเขาอาจจะทำจริงก็ได้เอาคุณคิดดูคุณถืออยู่ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณปันไปก็แค่ได้แค่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึงของใครก็ไม่รู้ คุณจะให้ทำไมแล้วแต่ถ้าเป็นบริษัทอ่าอย่าง MTC อย่างเงี้ย เขาถืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาปันผลพิเศษ เขาก็ได้คนเดียวนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกเป็นของคนอื่น ผมว่าไอ้ที่ข่าวออกมาหลายวันแล้วเห็นเพื่อนผมถามบอกว่าเออมันก็อาจจะจริงแต่ผมไม่รู้ไง ก็มันขึ้นมาเพราะอะไรเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าจะเบรกตรงนี้ไปได้มันต้องมาพร้อมข่าวดีผมว่าระวังนะครับอย่าดูร้อยสองชั่วโมง โอ้สองชั่วโมงสวยนะเนี่ยมันมันกองของบนเห็นไหมครับอันนี้ไม่ได้ สองชั่วโมงอาจจะไม่ลงก็ได้แต่ถ้าหลุด trend line คุณหนีนะครับ ถามว่าซื้อไหมไม่ควรซื้อ มาดูสผสผเนี่ยก็รูปร่างคล้ายๆกันแต่ตอนนี้สผเกิด divergence กันแล้วนะครับกำลังจะเกิดนะถ้าทำ high เนี่ยอันนี้เกิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ตรงนี้สองช่วงเวลาสามช่วงนะครับ สองช่วงเวลาสามจุดตรงนี้ถ้าขึ้นไปถึง สิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อเช้ากระพริบมาผมตกใจเฮ้ยมันจะเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลยเหรอ แล้วเราผมก็ไม่ได้ดูนะเราบอกว่าเอามาเปิดมามันเปิดไม่ไม่ถึงนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่ดีอ่ะเปิดสูงปิดต่ำถ้าดู day นะครับน่าจะเปิดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะปิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถือว่าถือว่าไม่สวยนะครับในในใน day เนี่ย ดูอีกแท่งหนึ่งนะครับเออวันนั้นที่บอกนะครับตรงเนี้ยหน้าวันเนี้ยวันที่ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยแท่งเนี้ยตรงเนี้ย ผมบอกถ้าแดงนะครับแย่แต่พอดีมันเขียวมันก็เลย ย้อนกลับขึ้นไปได้นะครับแต่จริงแท่งเทียนเวลา มันเป็นอะไรที่เร็วที่สุดนะครับเร็วกว่า indicator ทุกอย่าง ถ้าใครเก่งแท่งเทียนนะ สมมติว่าสบายดูแต่แท่งเทียน pure ๆดูอย่างเงี้ยเลยนะครับ เพราะมันจะเร็วกว่า สังเกตไหมเกิด doji เขาก็เดาได้มันจะลง นะครับอย่างเงี้ย แต่ผมก็ดูได้แต่ผมไม่ได้ชำนาญอะไรผมเป็น follow trend นะครับผมจะมา รู้ตัวก็ต่อเมื่อมันเบรกตรงนี้เห็นไหมแต่เวลามันลงอะรู้ตัวเนี้ยอะไรผมก็รู้แล้วมันดูไม่ดีแต่ถ้าสองทางเนี้ยผมไม่มั่นใจ คือสไตล์ผม ไม่มั่นใจเราจะไม่ยุ่งนึกออกไหมครับ คือเราก็เป็นเหมือนเสือหมอบไปเรื่อยๆอยู่ในพงหญ้ารอกวางมันผ่านมาเท่านั้นเองรอเหยื่อมันมา แล้วเราก็ตะครุบนะครับเราจะไม่เล่นอิเล็กเกขานะครับ ถ้าเล่นอิเล็กเกขาก็ day trade ก็ใช้เงินจำนวนไม่เยอะนะครับเพราะว่าโอกาสผิดมันเยอะ แล้วเราก็ต้อง cut loss ไป ผมว่าในในร้อยยี่สิบอย่าดูร้อยยี่สิบ เออร้อยยี่สิบสู้อืมผมว่าถ้าหลุดตรงนี้ไม่ค่อยดีนะร้อยยี่สิบนาทีร้อยหกสิบหก ทั้งสองตัวเนี่ยครับผมว่าBANPUกับสผน่าจะพอนะครับผมว่าอย่าอย่าไปไล่เลยนะครับ แต่สผมันมีแกปให้เล่นแต่BANPUถ้าพรุ่งนี้ถ้าจะวิ่งหนึ่งสี่สิบสี่จุดเก้า จะต้องมีอะไรบางอย่างมาดันนะครับ volume จะต้องมหาศาลอาจจะต้อง เจ็ดแปดพันล้าน ห้าพันล้านขึ้นไป มาดูเคอรี่มีคนถามมาเพราะว่าเมื่อไหร่จะวิ่ง ผมก็บอกไม่รู้แต่ทรงมันดูดีนะคุณดูนะครับอ่ะตั้งแต่เข้ามานะ คุณเห็นอะไรไหม ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดแปด เป็นจุดที่เขาซื้อเยอะที่สุดตั้งแต่ สองหนึ่งนะมกราก็คือตีว่า ปีครึ่งแล้วกันตีว่าปีครึ่งประมาณนี้นะครับ คุณสังเกตไหม volume profile ตรงนี้ไม่มีนะในกองเนี่ย ไอ้ผมขีดให้ดูนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีนะครับราคาเนี่ยมันไม่มีมันมีตรงเนี้ยยี่สิบหกถึงตรงเนี้ย มีคนได้ไปสิบเจ็ดบาท แสดงว่ามีคนมาแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างตรงนี้ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะว่า คือ มันก็บอกอย่างที่บอกมีคนชอบถามว่ามันมันบอกได้ไหมว่าใครซื้อมันไม่รู้หรอก แต่มันไม่ใช่พวกเราแน่ๆนะครับคนที่จะมาทำให้ volume high ตรง peak ตรงเนี้ยผมดูดิ มันมากกว่าอื่นกี่เท่าอ่ะ เยอะแยะตรงเนี้ยอาจจะเป็นเขาก็ได้นะเขาคือเจ้าของ ครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเฉลยเองนะ วันใดวันหนึ่งถ้ามันทะลุตรงนี้ไปนะครับยี่สิบหกบาท มันก็จะเฉลยเองแหละว่า เขาเอาจริงแล้วแหละ ครับตอนนี้มันก็ถามว่า ยี่สิบหกจริงๆจากตรงนี้ห้าบาทมันไม่ได้เยอะนะครับถ้าคุณเล่นวีคอ่ะผมว่าถ้าทะลุยี่สิบหกไปคุณอาจจะได้เห็นข่าวดีๆไปสี่สิบสามบาท วิ่งหลังเทรนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ไม่ อ่า volume มันยังไม่มา แล้วดูดิครับเกิด bullish convergence เกิดแล้วเกิดอีกนะ แต่ใน week เนี่ย ใน week ไอใน day นะครับขออย่างเดียวนะอย่าลงตรงนี้นะ เนี่ย โดนใครทุบลงมาเนี่ยจริงๆผมอยากมันลงมานะ ตรงนี้ทะลุยี่สิบเอ็ดแหละผมจะลงไปรับข้างล่างตรงไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นสักสิบเก้าบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเพราะต่ำสุดมันอยู่ประมาณสิบเก้าบาทแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็แค่สองบาทเท่านั้นเอง ตรงเนี้ยแล้วคุณก็ถือเสร็จซื้อเสร็จคุณก็ปิดไปเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปดูมัน แต่จุดถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันถามว่าเล่นได้นะผมบอกบอกเพื่อนไปว่า อ่าอยากจะบอกให้ว่าถ้าถ้าควรซื้อนะแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไปดูมันมันก็ค่อยเขวเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นขาลงอะครับนึกออกปะ แต่แต่อยากเล่นมันก็ต้องต้องทนกับมันถ้าถ้าจะหวัง หวังเป็นเด้งอะผมก็ยังไม่รู้อนาคตมันจะมีหรือเปล่าเป็นเด้งนะ เด้งเด้งเด้งคือแบบเป็นเท่าๆอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยหนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้ง มันก็อาจจะเป็นไปได้อะแต่มันก็ขาดทุนอยู่ใช่ไหมครับ อืมยังไม่ยังไม่ถึงเวลานะแต่มันดูดีอ่ะ ก็รอไปแล้วกันผมว่าตอนนี้ตีนี้ไปยังไม่เบรกนะฮะ downtrend line อีกรอบหนึ่ง มาดูสีตังนี่ก็ถามมาคนเดียวกันว่าเอายังไง ผมก็บอกว่า อ่า มันลงมันลงถึงไหนแต่สีตังก็เหมือนกับอ่าอันนี้สองสองศูนย์นะนะสองหนึ่งนะ อันนี้มาก่อนดูดิครับมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่ สี่สิบห้าสิบบาทประมาณนี้นะมันแตกพาใช่ไหม ถามว่าตอนนี้มันทะลุไปแล้วอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผม มันไม่มีโลอ่ะผมว่ารออีกหน่อยเลยถึงแม้มันจะ oversold อ่ะ super oversold แต่มัน ผมบอกไม่ได้จริงๆนะว่ามันจะหยุดแค่ไหนเพราะว่ามัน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 เหมือนกำลังอันนี้เป็นเหวนึกออกไหมครับปากเหวลงมาแล้วอ่ะผมไม่รู้จริงๆว่าเหวอยู่ตรงไหน มันอาจจะอยู่ที่ สิบสอง บาท หรือ สิบสี่ บาทก็พอแล้ว หรืออาจจะอยู่ที่ เก้า บาท สิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย เรารอให้มัน ทะลุตรงนี้ไปนะครับ ประมาณ ให้มันตั้งตัวได้อะตอนนี้มันยังตั้งไม่ได้นะครับ ผมก็บอกว่า เออ ผมก็ไม่ใช่ผู้มาก่อนการ ผมไม่รู้อะดูกราฟ มันยัง มันยังบอกไม่ได้นะ ตี trend line มันก็ยัง คุณรอได้ไหมล่ะ รอมันเบรกแล้วคุณค่อยซื้ออย่างเงี้ย วันที่เบรกแท่งใหญ่ๆ volume มาคุณต้องกล้านะ ไม่ใช่ว่าวันนั้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไม่กล้า นึกออกไหมครับ จากนี้มาเนี่ย ก็มีแค่แค่จุดเนี้ยที่จะบอกได้นะว่ามันจะจบ อันนี้คือเวลามันเบรกขึ้นไปมันแค่จบแนวโน้มขาลงนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นขาขึ้นนะต้องแยกให้ออกนะครับ มันเป็นขาลงมายาวนาน เวลาจะจบมันแค่จบแนวโน้มคือมันจะไม่ลงแล้ว ไม่ลงมากกว่านี้แล้ว แล้วก็ต้อง sideway ไปอีกสักเวลาเวลาหนึ่งหรือจะ หรือจะเล่นกันเลยนั้นคงไม่ได้หรอกนะ มันไม่ใช่หุ้นปังขนาดนั้น นะครับ ถ้าจะมันจะเบรกขึ้นเป็นตัว V shape มันต้องเป็นมีข่าวดีขึ้นมาจากขาลงเป็นขาขึ้นเนี่ย ถามว่ามีไหมมันก็มีอ่ะพอไปดูหุ้นที่มันประกาศนู่นประกาศนี่ทำนู่นทำนี่ก็พลิกจากขาลงมาเป็นขาขึ้นภายในสองแท่งอะไรอย่างเงี้ย ระวังไว้แล้วกันผมว่าตัวนี้ยังสมมติว่าเคอรี่ยังน่าสนใจกว่านะ STARK อันนี้ก็มีคนถาม อืม เอ่อตัวนี้ผมว่าเคยพูดไปแล้วเออสองครั้งนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันเหมือนมันยังไม่สุดนะครับ ดูแล้วมัน ไม่รู้สิ คือตัวนี้ผมก็ไม่ได้เล่นๆนะนะแต่มัน มันคงมีไอดีนะ มีคนทำหลายคนนะครับ ไม่รู้ดิมันทำอะไร เนี่ย ผมว่ามันแนวรับผมว่าสามหกหกมันเป็นอะไรน่าสนใจ ผมว่ามัน มันยังไม่ใช่อ่ะ อาจจะมันผมอาจจะมองผิดก็ได้นะ แต่ผมว่า อืม ในใน week อะใน day มันโอเคนะ แต่ใน week มันเหมือนกับ มันยังไม่ อืม มันยัง sideway อยู่นี้กรอบนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าได้ถึงสามหกหกผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ผมว่ารอไปก่อนนะตี trend line อย่างนี้นะครับ หรือคุณจะตี trend line สั้นๆอย่างเงี้ย อันนี้มันมันใช้ได้ตีได้นะครับ ไม่ใช่ว่า มีคนถามว่ามันแล้วมันมันน่าเชื่อถือไหมมันมันน่าเชื่อถือน้อยกว่าตรงนี้นะ ตีจุดย่อยไปสองจุด อันนี้เราเขาเรียกตี trend line ขนาน ความตีตีขนานความชันนะ ตีตามความชันของมัน ของกราฟอะถ้าเรียนเศรษฐศาสตร์มาก็จะดู slope อย่างเงี้ย กี่องศาก็ตีตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่ามันก็เชื่อได้ระดับหนึ่งนะครับ มองด้วยตาเปล่าบางทีมันมองไม่ออกอะเนี่ย ผมก็มองตาเปล่าเหมือนก็มันยังไม่เบรกจริงๆ ตีมามันก็ยังไม่เบรกจริงๆ บางทีก็ผิดนะ บางทีขี้เกียจตี ผมว่ารออีกหน่อยละกันนะรอ ถ้าคุณจะเล่นเป็น day trade อะลงมาสามเก้าหก แล้วถ้า อาร์ เอส ไอ ไม่ลงเนี่ยผมว่าอาจจะทยอยซื้อนิดๆหน่อยๆครับผมว่า มันก็น่าสนใจดี เพียงแต่ว่ายังผมว่ายังไม่สุดละกัน อ่าวันนี้ จี ซี อันนี้มีคนถามมานะครับ เนี่ยถ้าเบรกตรงนี้ได้สวยนะสี่สิบแปดกับตรงนี้สี่สิบเก้าเอาจริงๆสี่สิบเก้าสวยกว่านะ ขึ้นมารอแล้วนะครับ แต่จะเบรกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ถ้าคุณตี trend line เนี่ยประมาณเนี้ย มันยังไม่หลุดนะ เนี่ยมันก็ยังยืนอยู่ได้ถ้าหลุด trend line คุณมีอยู่สมมติคุณซื้อได้ตรงนี้หลุด trend line เส้นนี้คุณขายไปก่อนนะแล้วมารับผมว่า สี่สิบห้าอะไรเงี้ยน่าจะรับได้นะสี่สี่ สี่เจ็ดห้าอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบนะครับตี week ตี week มันสวยแล้วนะ นี่นะครับตี week เนี่ย เพิ่งเบรกมาได้แค่สองแท่งเดียวนะสองแท่งเองนั่นเอง ตั้งแต่แท่งเนี่ย รอมันฟอร์มตัวก่อนแล้วกันผมว่ารอ week หรือ อาร์ เอส ไอ มันมากกว่าห้าสิบแล้วค่อย อ่าตัวเนี้ย MTC วันนี้วันนี้รับคืนนะ แต่ มัน นี่นะครับดู เนี่ยผมคิดว่าตรงฐานเนี่ยมันเอาอยู่นะ แต่พอเหลือบไปมองสวัสด์ อ้าวเนี่ยมันลงเหมือนกันเลยเว้ย ตลาดเขียวปีแล้วมันดันลงมันมีอะไรมันมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น พอเราเห็นตัวอื่นเราก็เริ่มเอะใจจริงสวัสด์ทรงสวยกว่านะ แต่พอดีอันนี้มันเป็นไฟบังคับนะครับเราขายได้กรอบบนไปแล้วเรารับคืนก็ไม่เป็นไรอ่ะรับแล้วมันจะหลุดหลุดตรงนี้ผมก็ยอมแพ้สี่สิบประมาณนี้นะสี่สิบสองห้าประมาณนี้ นี่นะครับผมว่า แต่มันสามฐานตอนแรกคิดในใจดูกราฟตอนเช้าเออ ถ้าสามฐานนี้มันก็น่าสนใจนะถ้าลงมาอย่างนี้นะครับสี่สิบสอง สี่สิบถ้วนแต่ เราผมว่ามันคิดจะเด้งผมก็เลยจะจะซื้อแต่พอพอมาดูสวัสด์แล้วเนี่ย ก็เลยถอนออกมาแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ซื้อแล้วพอมาปิดดันปิดเจ็ดสิบห้าตังค์เนี่ยสามช่อง แล้วมันดันดันมีวอลลุ่มพอสมควรนะครับผมก็ ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะหรือมันจะมีข่าวทาง ไม่ดีไม่ดีออกมานะไอ้พวกเนี้ยข่าวนะครับไม่มีอะไรมากหรอก เป็นเกี่ยวรัฐภาครัฐทั้งนั้นแหละ ธนาคารเขาไม่ไปทำอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเสี่ยงน้อยพวกนี้มันเสี่ยงเยอะ แล้วบริษัทมันดันเคลมว่ามี เอ็น พี แอล สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อืมมันเป็นที่น่าสนใจนะดร.นิเวศยังพูดถึงนะครับ <laughs> ว่าเคยเขาไม่ได้เอ่ยตรงๆนะเขาบอก บริษัทพวกนี้ คุณคิดดูแล้วกัน ธนาคารเขาเป็นลูกค้าที่แบบมีรายใหญ่มีโรงงานคนละมันเขาไม่ได้เขาตอนนี้เรียกบอกผมไม่ได้ดูถูกนะเขามันคนละ อะไรล่ะ segment หรือเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้นั้น เอ็น พี แอล ยัง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ดันเคว่า หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเออมันจะเป็นไปได้หรอ นะเขาเอาเอาทะเบียนรถมาจำนำมาอะไรอย่างเงี้ยหรือมันอาจจะเป็นจริงเขาบอกผมแต่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เขาพูดอย่างนี้นะครับผมก็ เออพอเขาพูดเออมันก็จริงกูเว้ย แต่พอฟังไปมากก็เขวนะเพราะถ้าไปเชื่อเขาเราก็จะไม่ซื้อหุ้นตัวนี้นึกออกไหมครับ ก็ฟังไว้อะคือ อะไรเขาเรียกเขาเรียกเป็นปราชญ์ได้ไหมได้นะ เป็นผู้รู้อะ ผู้มาก่อนการผมว่าเขาน่าจะได้นะคนนี้นั่นดรนิเวศ นะครับร้อยสองชั่วโมงเนี่ยนะ ข้อเสียคือมันลงมานานเกินไป จะถามว่ามันเกิดอ่า divergence ได้ไหม convergence ได้นะครับเพียงแต่ว่า ลงแล้วมันเด้งไม่ลึกอ่ะนึกออกไหมเด้งมันนิดเดียวลงอีกแล้วแล้ว volume มันก็มาทุกครั้งที่ลง ผมก็เลยแปลกๆจริงๆมันก็เป็นจุดที่น่าซื้อนะแต่เพียงแต่ว่า อย่างที่บอกครับพอไปเห็นสวัสดิ์แล้วไปนึกถึงคำดรนิเวศ ก็เลย ถอนออกมาก่อนดูเราก่อนละกันผมไม่แน่นะ ถ้าตรงนี้ผมอาจจะเปลี่ยนใจใหม่สี่สิบนะครับ หรือถ้ามันมันเบรกขึ้นไปได้ผมก็โอเคน่าจะน่าสนใจ เราลองดู B แล้วกันนะ โลจิสติกวันก่อนบอกนะครับมีคนถามมาผมว่าตรงจุดเบรกตรงนี้น่าเล่นนะสี่สิบแปดตังค์ไฮแล้วลองไปดูนะครับ ตรงนี้ถามว่า โอเคไหมผมว่าโอเคนะถึงแม้จะเกิด อ่าโอ super overbought แต่จำไว้นะครับหุ้นปั่นไม่มีผลนะครับ สำหรับสำหรับผมนะ คุณดูอย่างนี้ก็ได้นะครับหุ้นปั่นคุณไม่ต้องไปแคร์นะครับดูแต่เพียวๆถามดูตรงไหนแนวต้านถัดไป ห้าสิบสี่กับตรงนี้ หกสิบนะครับแล้ว volume มันดันมาไง ปัญหา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าเล่นนะครับถึงแม้จะเสี่ยงเสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับ แต่ volume มันมาที่ผมบอกว่าข้อเสียของ B มันไม่มี volume เนี่ย เห็นไหมครับมันราบเรียบมีแค่ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลยนะครับผ่านผ่านมาตรงนี้ตัวตั้งแต่กี่เดือนแล้วเนี่ยห้าเดือนละสี่เดือนกว่าห้าเดือนห้าเดือน นับแท่งได้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกครั้งเองนะครับที่มี volume สูงแค่นี้หกวันเท่านี้หกเดือนเดือนละวันนะครับ แสดงว่าแต่วันนี้มันมาแล้ว ก็ถ้าคุณชอบเล่นคุณก็เล่นไปเถอะนะแต่ก็ต้องมี cut loss นะครับคุณตี trend line อย่างนี้นะผมแนะนำ วันใดวันหนึ่งหลุดนะครับ ถ้าหุ้นที่ดีมันจะขึ้นนะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับก็จะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ขยาย trend line ออกไปนะครับอย่างเงี้ย คือมันจะไต่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับใน week อ่ะยังยังไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้นะหกสิบเอ็ดตังค์นะครับอีกสิบตังค์ สิบตังค์นี่เท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะตัวมันเล็ก อ่าวันนี้ดูทีเฟก ทีเฟกนี่นะครับเอ่อถามว่าวันนี้ทำอะไร ผมก็ ขึ้นมาเยอะนะก็ลอง short ดูสักหน่อย เอาไปชุดหนึ่ง ลองดูนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะทรงมันมันใช้ได้นะแต่ผมคิดว่ายังไงนะครับจุดเนี้ยผ่านยากยากมาก คือตอนแรกก็รอตรงนี้เก้าเก้าห้าไม่รอนะครับ ขึ้นมาก็เอาซะหน่อย ถามว่ามั่นใจไหมไม่มั่นใจ แล้วถามว่ามาที่สองตรงไหน คราวแล้วที่ลงมานะก็ปิดเรียบร้อยนะครับที่ short ไว้ คราวนี้เนี่ย ตี trend line ง่ายๆอย่างนี้นะครับหลุดเมื่อไหร่นะครับไม้สองตามมานะครับตรงนี้แล้วถ้าหลุดตรงนี้อีก นี่นะครับ step เล่าให้ฟังนะไม้สามตามมานะครับเจ็ดหก ไอ้ตรงนี้มันก้ำกึ่งกันนะบางทีมันอยู่ใกล้กันประมาณสิบจุดบางทีผมอาจจะเอาไม้เดียวก็ได้หรืออาจจะสองไม้ก็ได้บอกไม่ถูกคราวนี้ก็จะปล่อยมัน run ละ อันนี้เป็นแค่ออเดอร์ยังยังยังบอกจริงๆ TFEX อะผมว่า ไม่ต้องใช้ indicator อะไรมากนะครับ อาร์ เอส ไอ ใช้ได้ไหมก็ก็ใช้ได้หรือจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เนี่ย คุณ เล่นแค่นี้ก็ได้นะผมว่าไม่ได้ แคร์ อ่าอย่างเงี้ย อย่างนี้เป็น day เป็นสองชั่วโมงนะครับ เนี่ย ก็ลองดูแล้วกันตี trend line อย่างเงี้ยหลุดมาคุณก็ทำตามวิธีไปเวลามันเบรกเห็นไหมครับเอาตอนมันขึ้นนะ มีแค่สองจุดนะครับ เลือกเอาอันใดหนึ่งเบรกไปคุณก็ต้องมีตรงนี้ตรงนี้ห้ามจริงๆถ้ามีฝีมือก็ตรงนี้ก่อนแต่ถึงว่าคุณซื้อเก้าสี่สามคุณก็อาจจะไปขายตรงนี้ก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะผ่านป่ะ ใช่ไหมฮะสิบห้าจุด แล้วพอมันเบรกทีหนึ่งคุณก็ไปซื้อแพงกว่าตรงนี้ ก็พอนี่เข้า gap ปิด gap อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสามสิบนาทีนะครับวันนี้ เนี่ยพอมันปิด gap ผมก็เริ่มรู้แล้ววันนี้ gap เนี่ยตอน เที่ยงเที่ยงครึ่ง ประมาณเนี่ยผมก็รู้แล้ว มันตอนบ่ายมันเอาต่อแน่มันเอาจริงๆนะฮะ พอขึ้นมาปุ๊บอ่ามาถึงตรงนี้นะครับนี่คือเวลาเปิดเนี่ยอ่า TFEX ผมเปิด day ร้อยยี่สิบ สามสิบนะครับ สามสิบด้วยอันนี้เล่น แบบเต็มที่เลยนะครับ บางทีแต่ส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ได้ใช้บางทีก็ใช้นะถ้ามีเวลาเราคิดว่า เราจะมี position กับมันตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับ ชนปุ๊บร่วงเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรที่ว่าพรุ่งนี้จะต้องลงนะครับ เพราะผมเดามาว่ามันวิ่งตามดาวโจนส์ฟิวเจอร์ อ่าวันนี้ SET volume น้อย ผมคิดว่าขึ้นมาไม่ค่อยนัยสำคัญจริงๆมัน ไอไอเด้งวันนี้มันไม่มันไม่ใช่การเด้งนะมันน่าจะเป็น มันไม่ใช่การ rebound นะเพราะไอ้วันนั้นลงมาสิบแปดใช่ไหมยี่สิบจุด วันนี้ได้สิบสามมันไม่ใช่ดีมันไม่ใช่เด้งหรอกผมว่ามันขึ้น นึกออกไหมครับถ้าถ้า rebound มันควรว่าลงมาสักสามสิบจุด rebound สักสิบจุดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงหนึ่งในสามแต่นี่มันดันจะขึ้นมาเท่ากับที่มันลงไปมันไม่ใช่การ rebound แหละ แต่เราก็อืมตอนนี้มันยังขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะครับ ก็รอดูแล้วกันอย่างที่บอกนะครับหลุดนี่คุณ short เพิ่มตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับว่ามันจะไปถึงไหนตรงนี้ก็เป็นแนวรับ เวลาลงมาถึงแนวรับพวกนี้คุณก็ปล่อย ไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับอย่าไป TFEX มันไม่เหมือนหุ้นนะมันจะไม่ได้ขึ้นรอบเดียวนะมันจะเป็นเหมือนคลื่นเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นไม่เหมือนกับว่า วิ่งกันตาตั้งขาเดียวอะ โอเควันนี้แค่นี้แล้วกันขอบคุณครับ